สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับสู่ Brain Nuggets Time ค่ะ วันนี้เรามีเรื่องน่าสนใจบนท้องฟ้ามาคุยกันค่ะ เรื่องของดาวตก
ใช่ครับ แสงสวยๆที่วาบผ่านฟ้าตอนกลางคืนเนี่ยหลายคนก็อาจจะเคยเห็น หรือเคยอธิษฐานกับมันด้วยซ้ำ
ใช่เลยค่ะ วันนี้เราจะมาดูกันว่าจริง ๆ แล้วมันคืออะไรกันแน่ แล้วทำไมคนเราถึงผูกพันกับมันจังเลย
งั้นเริ่มที่วิทยาศาสตร์ก่อนเลยไหมครับ
ได้เลยค่ะ คือที่เราเรียกดาวตกเนี่ย จริง ๆ แล้วมันไม่ใช่ดาวที่ร่วงลงมานะคะ แต่มันเป็นแค่แสงวาบเฉย ๆ ที่เกิดจากสะเก็ดดาว
สะเก็ดดาว
ใช่ค่ะ พวกเศษหิน เศษฝุ่น หรือโลหะเล็ก ๆ ในอวกาศ พอพุ่งเข้ามาในชั้นบรรยากาศโลกเรา มันก็เกิดเป็นแสงขึ้นมา
อ๋อ แล้วสะเก็ดดาวพวกนี้มาจากไหนครับ
ส่วนใหญ่ก็มาจากดาวหางค่ะ ที่มันทิ้มเศษไว้ หรือไม่ก็มาจากแถบดาวเคราะห์น้อย ขนาดก็มีตั้งแต่เล็กมากๆ แบบว่าเท่าเม็ดทรายเลยก็มี
เล็กขนาดนั้นเลยเหรอครับ
ค่ะ จนถึงก้อนหินเล็กๆ ก็มี พอพวกนี้มันเข้ามาเร็วมากๆอาจจะถึง 72 กิโลเมตรต่อวินาทีนะคะ
โห เร็วขนาดนั้นเลย
ใช่ค่ะ ความเร็วขนาดนี้มันจะไปอัดอากาศทั้งหน้ามันนะคะ จนร้อนจัดเป็นพันๆองศา แล้วก็เกิดเป็นพลาสมาสว่างวาบขึ้นมาที่เราเห็น
อ๋อ ครับครับเข้าใจแล้ว แสดงว่าที่มันสว่างวาบเนี่ยไม่ใช่เพราะตัวหินมันลุกไหม้จากการเสียดสีตรงๆสินะครับ
ถูกต้องค่ะ ไม่ใช่การเสียดสีแบบที่เราอาจจะเคยเข้าใจกัน แต่เป็นเพราะอากาศข้างหน้ามันถูกอัดอย่างแรงจนร้อนจัดมาก
แรงอัดอากาศพลศาสตร์ที่ว่านั้นใช่ไหมครับ
ๆ ใช่เลยค่ะ atmospheric ram pressure
น่าสนใจมากครับ แล้วสีสันต่างๆ ที่เราเห็นล่ะครับ บางทีก็เห็นสีเขียวๆ สีเหลือง
อ๋อ สีก็บอกองค์ประกอบได้ค่ะ อย่างสีส้มๆ เหลืองๆ ก็อาจจะมาจากโซเดียม สีเหลืองก็เหล็ก สีฟ้าๆ เขียวๆ นี่น่าจะแมกนีเซียม
ๆ ครับ
สีม่วงก็แคลเซียม ส่วนสีแดงๆ ที่เห็นเนี่ยมักจะมาจากก๊าซในบรรยากาศเราเอง พวกไนโตรเจน ออกซิเจน ที่โดนทำให้ร้อน
อืมอืมอืมแล้วฝนดาวตกล่ะครับ ที่เราได้ยินกันบ่อยๆ มันต่างจากดาวตกทั่วไปยังไง
อ๋อ ฝนดาวตกคือตอนที่โลกเราโคจรผ่านเข้าไปในกลุ่มสะเก็ดดาวเยอะๆ ที่ดาวหางทิ้งไว้เป็นทางยาวเลยค่ะ
เหมือนเราขับรถฝ่าเข้าไปในฝุ่นเยอะๆเหรอครับ
ประมาณนั้นเลยค่ะ <laughs> เราเลยเห็นดาวตกเยอะเป็นพิเศษในช่วงนั้น ชื่อฝนดาวตกก็จะเรียกตามกลุ่มดาวที่เหมือนเป็นจุดกระจายแสงออกมา
อย่าง Perseus ที่เห็นช่วงสิงหา
ใช่ค่ะ อันนั้นจุดกระจายอยู่แถวกลุ่มดาวเพอร์ซิอุส มาจากเศษดาวหาง Swift Tuttle
แต่เหมือนเคยได้ยินว่าฝนดาวตกสวยๆ แบบนี้ มักจะไม่ค่อยมีอุกกาบาตหรือหินตกถึงพื้นให้เก็บจริงไหมครับ
ใช่ค่ะ เพราะว่าเศษจากดาวหางส่วนใหญ่นั้นจะเปราะบางกว่า พวกน้ำแข็งฝุ่นอะไรพวกเนี้ย มันเลยมักจะเผาไหม้ไปหมดในบรรยากาศ
อ๋อ
ต่างจากอุกกาบาตจริง ๆ ที่เราเจอบนพื้นโลก อันนั้นมักจะเป็นก้อนแข็งๆ มาจากดาวเคราะห์น้อยมากกว่าค่ะ
เข้าใจแล้วครับ ทีนี้พอพูดถึงเรื่องที่เราเห็นกับสิ่งที่เราเชื่อเนี่ยมันก็น่าสนใจนะ
ใช่ค่ะ มาดูมุมความเชื่อกันบ้างไหมคะ
ครับ เรื่องอธิษฐานกับดาวตกเนี่ยนะครับ มันเริ่มมาจากไหน
ที่นิยมกันมาก ๆ ในโลกตะวันตกเนี่ยเชื่อกันว่ามาจากปโตเลมี นักดาราศาสตร์กรีกโบราณเลยนะ
ปโตเลมี
ค่ะ เขาเชื่อว่าตอนเห็นดาวตกอ่ะ คือเหมือนกับว่าเทพเจ้ากำลังมองลงมายังโลกพอดี เป็นจังหวะที่เหมือนฟ้าเปิดช่องว่างระหว่างโลกกับสวรรค์มันเปิดคำอธิษฐานเราเลยส่งไปถึงได้ง่ายขึ้น ว่างั้นเถอะ
อ๋อ เป็นความเชื่อแบบนั้นเอง แล้ววัฒนธรรมอื่นล่ะครับ เหมือนกันไหม
ก็ต่างกันไปนะคะ อย่างของไทยเราสมัยนี้ก็มักจะมองเป็นเรื่องดีเรื่องมงคล ขอพรความรักโชคลาภขอลูกอะไรแบบเนี้ย
ครับ
แต่ถ้าดูในประวัติศาสตร์ สมัยอยุธยา กลับมองว่าเป็นลางร้ายของผู้ปกครองก็มี
โห ต่างกันเลยนะครับ
ค่ะ ส่วนที่ญี่ปุ่นก็น่าสนใจ มีทั้งความเคารพนะคะ อุกกาบาตมังชินนี่เก็บในศาลเจ้าเลยเป็นของศักดิ์สิทธิ์ แต่ขณะเดียวกันก็มีบางความเชื่อว่ามันเป็นลางบอกเหตุแผ่นดินไหวได้เหมือนกัน
หลากหลายจริง
ใช่ค่ะ หรือยุโรปบางที่ก็โยงกับวิญญาณ บ้างก็ว่าวิญญาณกำลังเดินทางไปสวรรค์ บ้างก็ว่าเป็นสัญญาณความตาย ดาวใครดาวมันอะไรแบบนั้น ส่วนชนพื้นเมืองอเมริกันหลายเผ่าจะมองบวกหน่อย ว่าเป็นผู้ส่งสารจากโลกวิญญาณ
แต่ภาพจำที่เราคุ้นเคยกันมาก ๆ ทุกวันนี้ ที่ว่าดาวตกกับการขอพรให้ฝันเป็นจริงเนี่ย ส่วนใหญ่มาจากยุคหลัง ๆ หรือเปล่าครับ โดยเฉพาะพวกสื่อวัฒนธรรมสมัยนิยม
ใช่เลยค่ะ น่าจะมาจากอิทธิพลยุคหลัง โดยเฉพาะจาก pop culture เพลง When You Wish Upon a Star ของ Disney จากเรื่อง Pinocchio ปี 1940 เนี่ย ตัวตอกย้ำสำคัญเลย
ทำให้ภาพลักษณ์มันดูโรแมนติกขึ้นมาเลยนะครับ
ใช่ค่ะ แล้วถ้ามองลึกลงไปอีกนิด การได้เห็นดาวตกเนี่ยมันกระตุ้นความรู้สึกที่เรียกว่าความยำเกรง หรือออได้นะคะ
ความยำเกรงยังไงครับ
คือความรู้สึกทึ่งในความยิ่งใหญ่ของธรรมชาติของจักรวาลนะคะ มันทำให้เรารู้สึกว่าตัวเราเล็กนิดเดียว แต่ขณะเดียวกันก็รู้สึกเชื่อมโยงกับอะไรที่มันใหญ่กว่าตัวเรามากๆ ซึ่งความรู้สึกแบบนี้บางทีมันอาจจะส่งผลต่อคำอธิษฐานของเราก็ได้นะ อาจจะทำให้เรานึกถึงภาพรวมหรือส่วนรวมมากขึ้น แทนที่จะขอแต่เรื่องตัวเอง
ฟังดูคล้ายๆกับแนวคิดโมโนโนโนอาวาเระของญี่ปุ่นเลยนะครับ
อ่าใช่เลยค่ะ คล้าย ๆ กันเลย
ที่ว่าด้วยการซาบซึ้งในความงามที่ไม่จีรัง ความงามที่มันเกิดขึ้นแป๊บเดียวแล้วก็หายไป ความงามของดาวตกมันก็อยู่ตรงนี้แหละเนาะวาบเดียวหายไปเลย
ถูกต้องค่ะ มันเป็นบทเรียนเรื่องความไม่เที่ยงที่สวยงาม แล้วก็รวดเร็วมากเลย <laughs> หัวเราะมาเบา
ครับ เหมือนเป็น Pale Blue Dot Moment ส่วนตัวเลยเนาะ
ใช่ใช่ใช่แบบนั้นเลยค่ะ เตือนให้เราเห็นภาพใหญ่ของจักรวาล แล้วก็เห็นความเปราะบางของโลกเราของชีวิตเราไปพร้อมๆกัน
ครับ จากแค่แสงวาบเดียวบนท้องฟ้าเนี่ย พาเราไปได้ไกลมากเลยนะครับ ทั้งวิทยาศาสตร์ วัฒนธรรม ความเชื่อ ไปจนถึงปรัชญาลึกๆเลย
จริงค่ะ ดาวตกเหมือนเป็นเครื่องเตือนใจจากจักรวาลเนอะถึงความยิ่งใหญ่ภายนอก แล้วก็ความหมายภายในตัวเรา บางทีคำอธิษฐานที่ดีที่สุด อาจจะไม่ใช่การขอเพื่อตัวเองอย่างเดียว แต่อาจจะเป็นการที่เราได้ตระหนักถึงคุณค่าของโลก ของปัจจุบันขณะของสิ่งรอบตัวเราก็ได้นะคะ
อืม นั่นสินะครับ และเมื่อแสงวาบนั้นดับไป มันอาจจะทิ้งคำถามไว้ให้เราคิดต่อเกี่ยวกับที่ทางของเราในจักรวาลอันกว้างใหญ่นี้ก็ได้นะครับ น่าคิดจริง ๆ เอาล่ะครับสำหรับวันนี้เวลาของเราหมดแล้วครับ อย่าลืมกดไลค์แล้วก็ติดตาม Brain Nuggets Time Podcast ด้วยนะครับ
และพบกันใหม่ในตอนหน้า สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ